ผมชื่อเจแปน อายุแปดขวบ
ชื่อเล่นชื่อออกัสอายุหกขวบ ชื่อน้องเฟรมค่ะ
ชื่อน้องกรีน
ชื่อหนึ่งครับ
โบนัสครับ ว่างๆเหรอครับ ก็บางทีก็อ่านหนังสือ
ดูทีวีบางทีก็ไปเที่ยว
ไม่มี
ร้องเพลงเต้นรำ
ชอบไปเตะฟุตบอลนะครับ
ชอบฟังเพลงค่ะ
วันนี้พี่จะให้โชว์หนึ่งอย่างเนี่ย จะโชว์อะไร
But she wear short skirt, I wear t-shirt.
จะวันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอผู้นั้น
Looking for has been here the whole time. If you can see the
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์
แอนอกกระดกตูดนะครับ แล้วก็ให้ไหล่นี้มันสูงกว่าไหล่นี้
ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
อาเมน
ความฝันในอนาคตเนี่ยโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
ทหารอากาศครับ
แอร์โฮสเตสค่ะ
สร้างหุ่นยนต์
อยากเป็นทหารครับ
คุณหมอ
นักร้องกับนักแสดงอะค่ะ คือหนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ
มันมีเกียรติยศนะครับ รับใช้ชาติฮะ
ได้ไปหลายที่ด้วยค่ะ รักษาคน
คุณแม่เคยบอกกับหนูไหมว่าโตขึ้นอยากให้หนูทำอะไร
แม่หนู
ตอนนี้พี่อยากให้โบนัสหลับตา อ่าน้องเฟรมค่อยๆลืมตาครับ
จาเกลือ
ไม่ชอบครับ
ทำไมอะครับ
เลือกได้อยากเป็นทหารมากกว่าครับ
อยากเป็น
คุณแม่ก็อยากให้หนูเป็นทหารต่อไป
ก็ ก็บอกความจริงไหมครับ
ว่า
ว่าผมอยากเป็นทหารอากาศ
นักแสดงมันเป็นสิ่งที่หนูชอบมาก่อน
ถ้าแม่ให้เป็นนี่ก็คงอยากจะเป็นนะคะ ก็คงอยากเป็นสิ่งที่แม่ให้ให้เป็นนะคะ